วิ่งเฉียดดงอ้อยให้บาดขาเล่นๆแม่สู้สู้
กายสู้แต่ใจไม่สู้ก็ไม่มีความหมาย
ซ้อมทุกวันต้อง
วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี
เป็นไงแม่
หืดขึ้นคอ
<laughs>
เหนื่อยแต่คุ้มอะสนุก
สวัสดีค่ะมาพบกับรักซาเป้า
พาแม่วิ่ง
วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรคะแม่ <laughs> โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชจอมบึงเป็นคนจัดนะคะ งาน ccph 2024 นะ ก็คือมีถึงระยะ 21 โลนะคะ งานนี้ก็จะมีระยะ 3.4 นะแม่เนี่ย fun run แล้วก็เราก็จะวิ่งลงระยะ 10 โล เดี๋ยวปล่อยตัวประมาณตี 5:45 ไปดูบรรยากาศงานกันจ้ะ รองเท้ามือสองขายด้วยนะ รองเท้ามือสอง อยากได้โลป่ะ
ได้ด้วยตัวเองดีกว่า
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวซื้อให้
ไม่เอา
<laughs>
ได้ด้วยตัวเองดีกว่าได้มาแล้วหลายโลแล้วได้ด้วยลำแข้งเราเองดีกว่า
ใช่ใช่ช่วงรอไปตัว
ที่ให้แก่กัน คือของขวัญแก่วันวัยที่ได้ มาร่วมงานวิ่งงานยิ่งใหญ่ ด้วยความตั้งใจหมายมาดปรารถนา
2 1ไป เอาละครับ โอเวอร์ชายหญิงครับผม 10K
นะ
50ครับ
สู้
ได้ของที่ระลึกจากสนามวิ่งนี้นะครับ สู้ๆครับพี่ใหญ่ครับ fun run อยู่เพิ่งตามเข้าไปนะครับที่10 โลนะครับ ใช่เดี๋ยวเราจะปล่อยตัว fun run อีกระยะหนึ่งให้จะเพิ่งตามเข้าไปอย่างที่พี่ดงบอกนะ ไม่แต่ให้ตามไปก็ได้นะครับถือว่าแถมให้5 โล
งานนี้นะคะซาว่ากะจะตาม Pacer 90 ไป Pacer 90พระจันทร์สวยนะ เราวิ่งหลังงานมันลอยกระทงแค่2 วันนะแม่นะพระจันทร์สวยเห็นไหมอากาศเย็นดี ยิ่งฉีดสเปรย์ยิ่งเย็นเย็นทางที่เราวิ่งนะคะเพื่อนก็จะไป ทางไปโครงการเขาจะงุ้ม นะคะ วิ่งข้างดงอ้อยแบบนี้เลย ตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะเพื่อนๆ ยังเห็นพระจันทร์อยู่เลย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเคาะไป เรื่อยๆ นะคะ ไม่รีบ pace 7 7กว่าๆดูดิเราสามารถจะนำ pacer 90 ได้เปล่า ตอนนี้เรานำอยู่นะคะเพื่อน นำอยู่ นำ90 อยู่นะ ไป เป็นกำลังใจให้สาและแม่ด้วยนะคะ พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้ว ตอนนี้เวลา6:04
ชนเผ่าจีนนึกก่อนชนเผ่าจีนใช่จ้า
อ๋อชนเผ่าจีน โอ้ยสวยมากเลย
ขอบคุณจ้า
สวยมากสวยมากค่ะ กิโลที่2จิบน้ำแล้วนะ ไหวไหมแม่ ไหวนะ สู้ๆสู้ๆระหว่างวิ่งเราก็จะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไม่เหงาดีนะ ตอนแรกเงียบกริบเลย
รำคาญหน่อยนะเสียงดังนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ดีดีเลยค่ะพี่ เหมือนเป็นตัวกระตุ้นไง
จะได้
ใช่ active active ถ้าไม่มีพี่วิ่งมานี่เงียบกริบ แต่มันก็เป็นจังหวะของการวิ่งดีนะคะพี่
ใช่ไหม
ใช่จังหวะ
จะวิ่งตามจังหวะเลยใช่ไหม
ใช่ 1 2 3 1 2 3 อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
50 บวก
ยังสาวอยู่เลย
ขอบคุณจ้า
สาวสุด
ออกกำลังกายกันเยอะๆนะจะได้สตรองสตรอง
ใช่ ใช่ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ว่า
อ๋อ พี่ว่า ไปติดตามได้ช่องรักซาเปาพาแม่วิ่ง โอเค
ใช่ไหมน่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ โอ้พี่รุ่น60บวกจริงอะเนี่ย
ถูกค่ะ
โอ้ย
ถูกต้องค่ะ
หนูนึกว่ารุ่นเดียวกับหนู เห็นอนาคตเลยนะเราถ้าเราแก่น่าจะต้องเป็นแบบนี้แน่นอน เด็กมากเลยอะพี่ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวนะสู้ๆนี่กิโลที่4ใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้ซูเปอร์แมนใช่ไหมคะเนี่ย ช่วยเราไปเส้นชัยทีได้ไหมคะพี่
ตามเลยครับตามเลย
อ๋อ โอเคบอกอีก300 เมตรกับตัว10 โลนะคะ เนี่ยพี่แมนกับพี่ตั๊กเนี่ยสู้ๆนะสู้ๆนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม70เก่งมากๆเลยค่ะเนี่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ กิโลที่ 5.3 นะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปทางวัดเขารังเสือเลยค่ะ อันนี้ระยะที่ 6 กิโลนะคะ
อันนี้น้ำค่ะ อันนี้เกลือแร่ค่ะ
เกลือแร่ดีกว่า
เกลือแร่เลยค่ะ
ยังไม่ได้กิน
สู้ๆนะคะ
ค่ะ สู้ๆค่ะ มีเกลือแร่ด้วยค่ะ กิโลที่6เราก็อัดเกลือแร่เลยนะแม่เมื่อกี้ได้กินเกลือแร่ไหม อ๋อ
หยิบไม่ทันนะไปหยิบไปเล่นก่อน
แม่สู้สู้ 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 ข้างหน้าก็จะเป็นวิวภูเขา ภูเขานะ ทางซ้ายมือ ไกลๆนู่นก็จะเห็นเงาๆนะคะเพื่อนๆใช่สวยสวย
ก็เทปูเลยนะ
ใช่ตรงนี้เขา เริ่มขายที่ละสร้างบ้าน วิวหลังภูเขาแบบนี้เลย วิ่งเฉียดดงอ้อยให้บาดขาเล่นๆ เช้านี้จะบอกว่าอากาศดีมากเพื่อนๆไม่ร้อนเลยจ้า เริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้ว เราไปวิ่งทาง บ้านไร่ปลายฝันนะคะ แม่อยู่ไหนแม่ตามหลังอยู่ เพชร7นะ ไปเรื่อยๆวัดเขาลังเสือเจอพระนะคะคนน้ำมนต์ แม่สู้ๆนะคะระยะที่ 7.7 นะคะจะเจอเนินซึมๆของจริงนะคะเนี่ย เพชร7ยาวไป แม่ขึ้นเนินนะ แม่ขึ้นเนิน ขึ้นเนินละ ขึ้นเนินละ8 กิโล1 ชั่วโมง วันนี้แม่ทำเวลาได้ดีมากนะคะส่วนใหญ่เป็นเพชร7นะ ยาวไป อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะเป็นกำลังใจให้ซาด้วยนะคะ โอ้ย เหนื่อยไหม ต้องสู้ต้องสู้ ต้องสู้เพื่อแม่ นะคะต้องลากแม่ ทำนูพีบีให้ได้นะคะ น่าจะไม่เห็นแหละ พระอาทิตย์ขึ้น
หวานเจี๊ยบเลยเจี๊ยบ
แตงโมใหม่ๆเลยค่ะจุดบริการน้ำจุดสุดท้ายนะจ๊ะเหลืออีกนิดเดียว เหลือนิดเดียวแม่ไป ขอใช้บริการหน่อยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะแม่ไม่ฉีดด้วย เปรี้ยวกว่าเราอีกวิ่งระยะทางเดียวกับ21กิโลนะคะเหลืออีก1กิโล1กิโลสุดท้ายแม่สู้สู้ แม่สู้สู้ ช่างภาพค่ะ แม่สู้ไป อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว โคศกบอก แม่สู้สู้ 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 ไม่รอเราเลยอ่ะไม่รอเราเลย รีบไปก่อนไงได้ยังไงเนี่ย เราก็จะช่วยให้ลากไปเป็นซูเปอร์แมนแค่นั้นนะ มีกองเชียร์ด้วย อีก300 เมตรอะใกล้ถึงแล้ว ปานังกาปานังกีซูซูซีซีปานังกีปานังกา เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
สนุกที่สุดถึงมาแล้วอ่ะเราผ่านมาแล้ว50เราผ่านมาแล้ว 3ไม่สนุกสู้นะ อะไรเพราะเขาจะไม่ถึงเนี่ยแต่เราไม่มีประสบการณ์แน่นอนอาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะไม่ถึงก็ได้ อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์อาจจะไม่ถึงก็ได้ เขารับไม่ได้
วิ่งจบแล้วแม่ได้ที่5นะเป็นไงแม่เหนื่อยไหม
หายเหนื่อย
นะวิ่งเพจอะไร
เจ็บใจต้องลุยนะ บางทีเหนื่อยเหมือนกัน
โอ้ร่างมันเหนื่อยเลยนะหัวใจเท่าไหร่แม่หัวใจประมาณ
160 กว่า
วิ่งมีหยุดไหม
ก็หยุดมั่งเป็นช่วง
เป็นช่วงๆนะพี่โจได้ที่เท่าไหร่
ๆเก่ง
ได้ที่7โอ้เจ็บใจเลยแต่โพเดียมมันให้แค่5อันดับ
เสียดาย
ไม่เป็นไร หนุกแม่มีอะไรจะฝากให้คนที่แบบเป็น นักวิ่งใหม่ๆไหม
ถ้าหน้าใหม่มาขอให้สู้ที่ใจนะ
สู้ที่ใจ
ถ้าใจสู้ถ้ากายสู้แต่ใจไม่สู้ก็ไม่มีความหมายต้องใจต้องสู้
ต้องซ้อมไหมซ้อมถึงไหม
ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวันต้อง
วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีทุกวัน
แม่ซ้อมกี่กิโล
10 กิโลอ่ะ
10 กิโลทุกวัน
บางทีก็ 11บางทีก็12แล้วแต่ อย่างต่ำๆก็5 กิโล
ซ้อมถึงอะนะ
อย่างต่ำๆ 5 กิโล
ซ้อมถึง ทำเวลาได้เท่าไหร่10 โล
นี่เหรอ
ชั่วโมง
ลืม
18 นาที
อุ้ยดีนะ ชั่วโมงนี้แม่ จำไม่ได้แล้ว
New PB นะ New PB ชั่วโมง18 นาที
ชั่วโมง18 นาทีได้ที่5
ค่ะเดี๋ยวเรารอรับถ้วยนะ
รับถ้วยไว้สู้ๆ
จ้า จ้า แม่ที่5แม่ที่5เกทับเกทับ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ชมหน้า
และผู้ชนะเลิศในการแข่งขันในระยะ
ชมหน้าที่สี่
10 กิโลเมตรหญิง
คนทักตลอดทางเลยอ่ะ
ได้แก่
เหรอ
รอเชียร์เพื่อน
เชียร์เพื่อน
รอเชียร์เพื่อนแม่เพื่อนรับด้วย
รุ่ นไหนเนี่ยรุ่นไหน
แม่อยู่รุ่น50
ถ้วยรางวัลก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นไม้ทำจากไม้นะคะ
กว่าจะได้มานะ
เป็นไงแม่
ฝืดขึ้นคอ
<laughs> เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยแต่คุ้มอะสนุก
2 กิโลสุดท้ายนี่เราอัดเต็มที่เลยถ้าดูดีเราจะไปแซงรุ่นเราตอนที่กำลังจะเข้าเส้นชัย
สปีด แม่ไม่รู้ว่าเขาอายุ60หรอ
ไม่งั้นเราอาจจะได้ที่6อาจจะเจ็บใจนิดนึง
แม่ก็ทำดีที่สุดแล้ว
ใช่เราก็เป็นกำลังใจของเราแหละ ถึงจะแซงแค่คนเดียว แต่เราก็ได้ที่5มาไม่งั้นเราอาจจะหล่นอันดับไม่ติดถ้วย
ได้มาแล้ว แค่เสี้ยววินาทีเดียวเนาะ
ก็ได้ ใช่แซงแค่เสี้ยววินาทีเดียวแค่นิดเดียวเอง
เสี้ยววินาที
New PB นะคะก่อนหน้านั้นก็ประมาณชั่วโมงครึ่งอันนี้ทำดีขึ้นก็ประมาณชั่วโมง18ดีขึ้นมาอีกนิดนึง10 กว่านาทีนะคะเพจเฉลี่ยประมาณ7กว่า 7.2.3 ประมาณนี้บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจทุกคน
ผมอะ
คะ
อายุมากกว่าแม่1 ปี 64
อ๋อ
ปีอะไร
นะ
ปีอะไร
ปีชวด
ฉันปีฉลู
แต่ก็วิ่งก็โอเคนะ
อันนี้วิ่งระยะไหนคะเนี่ย21เก่งมากเลยเก่งมาก
จะให้ลง21 บอกเดี๋ยวแม่
อันนี้ก็เก่ง ดีแล้วดีแล้ว
โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ครับไว้เจอกัน